สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันนะคะโดยมีดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะและคุณพ่อค่ะนายแพทย์สุดชัยปัญญารชุนที่จะมาจัดรายการให้ท่านผู้ฟังฟังกันนะคะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก้อย
ค่ะพ่อคะ วันนี้จริงๆเราเราคุยกับท่านผู้ฟังไว้คราวที่แล้วว่าเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ โรคตับนะคะซึ่งเอ่อในที่ผ่านๆมาเนี่ยมีท่านผู้ฟังหลายท่านนะคะก็ได้มีโอกาสไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไขมันพอกตับหรือไขมันเกาะตับอย่างเงี้ยค่ะที่ท่านผู้ฟังก็เลยตกอกตกใจนะคะก็กลัวกันมากเลยว่าเอ๊ะโรคนี้เป็นยังไงแล้วมันจะมีอันตรายยังไงไหมคะวันนี้เราก็เลยอยากจะมาเจาะลึกกันนะคะพ่อดีไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของไขมันพอกตับเนี่ยมันคืออะไรคะพ่อ
ไขมันพอกตับนะ เอ่อ เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า fatty liver disease นะ
ค่ะ
ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ไขมันพอกตับอะแต่มันเป็นไขมันที่แทรกเข้าไปอยู่ในเนื้อตับเลย การที่บอกว่าพอกมันก็ไปโปะโปะอยู่ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่หรอก
อืม อืมแต่อันนี้อ๋อนี่มันมันอยู่
มันเข้าไปแทรกอยู่ตามเนื้อตับเลย
อืมค่ะ
นะเป็นกลุ่มของโรคที่เกิดจากการที่มีการสะสมของไขมันนะที่ตับมากผิดปกตินะ เรา จะพบว่าในคนที่อ้วนๆเนี่ยนะมักจะเกิด ไขมันเนี่ยได้มาก ได้มากกว่าคนปกตินะ คือมีโอกาส คนปกติเนี่ย ที่ไม่อ้วนเนี่ย พบได้ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่คนอ้วนนี่จะพบมากขึ้นเป็นสักสามเท่าคือถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
นะโรคนี้มักจะไม่เคยทำให้เกิดอาการอะไร นะหรือเป็นภัยก็ต่อเมื่อ ตับมันถูกทำลายเท่านั้นเองนะ แล้วก็จะเกิดปัญหาสุขภาพในภายหลังที่เกิดเป็นตับแข็งหรือการสูญเสียหน้าที่ของตับนะ
แล้วโรคตับแข็งนี่คืออะไรคะพ่อ
เอ่อตับแข็งเนี่ยเป็นภาวะที่ตับเกิดมีการอักเสบเรื้อรังมาก่อนนะ แล้วก็ เป็นนานๆนะอักเสบเรื้อรังนี่เป็นนานๆและตับก็มีหน้าที่คอยซ่อมแซมเนี่ยเมื่อมันเกิดการอักเสบ ก็โดยซ่อมแซมโดยการรักษาตัวเองโดยเอาทำตับเซลล์ตับใหม่เนี่ยขึ้นมาแทนที่ ขณะเดียวกันก็จะมีเนื้อเยื่อหรือพังผืดเนี่ยเกิดขึ้นมาแทนที่ด้วย นะ
อืม
พังผืดเนี่ยที่เป็นส่วนเกินจะสะสมมากจนเกิดเป็นโรคตับแข็งนะ ทำให้ว่าตับเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อย่างก็ปกตินะ
อ๋อเขาก็เลยเรียกว่าตับแข็งเนาะ
ก็เลยเรียกว่าตับแข็งนะ
อืม
โรคตับแข็งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดตับวายได้หรือกลายเป็นมะเร็งได้ในภายหลังนะ ดังนั้นถ้าเราป้องกัน ไม่ให้ตับอักเสบตับก็จะไม่แข็งตับก็จะไม่
อืม
ถูกทำลายไม่วไม่ตับไม่วายแล้วก็ไม่กลายเป็นมะเร็งนะ
อืมค่ะ อ๋องั้นก็หมายความว่าถ้าใครที่เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคือตรวจพบว่าเป็นไขมันพอกตับนะแล้วก็ไม่ได้รักษาคือทิ้งเอาไว้นานๆมันก็จะมีโอกาสทำให้ตับอักเสบเรื้อรังแล้วก็กลายเป็นตับแข็งได้ถูกไหมคะ
ใช่ ใช่แล้วก็กลายเป็นมะเร็งได้ด้วย
อ่า กลายเป็นมะเร็งได้ด้วยอ๋อแล้วทีนี้แล้วสาเหตุที่ทำให้ให้ตับอักเสบเรื้อรังอันเนี้ยมันมันมีอะไรได้บ้างอะคะ
สาเหตุที่ทำให้ตับอักเสบเรื้อรังนะมันมีหลายอย่าง อันแรกที่เราพบมากก็คือพิษสุราเรื้อรังนะ
คนที่ดื่มเหล้าเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่คนที่ดื่มเหล้า มากๆเนี่ยนะ
นานๆด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ดื่มนานด้วย
อืมค่ะ
อันที่สองคือไวรัสตับอักเสบชนิด บี และ ซี ซึ่งพบในเมืองไทยมากนะแล้วก็ทิ้งไว้ไม่ได้รับการรักษา ไอ้ไวรัสตับอักเสบ บี กับ ซี เนี่ยพบว่าเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดการอักเสบของตับเนี่ยมากที่สุดนะ
อื
นะ
มเคยจำได้นะว่าเมื่อสักยี่สิบกว่าปีมันมีช่วงหนึ่งที่เมืองไทยเนี่ยเป็นระบาดเรื่องไวรัสตับอักเสบชนิดนี้เยอะมากนะคนเป็นกันเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วช่วงนั้นแหละ
อืม
ถ้ารักษาไม่หายมันก็กลายเป็นตับอักเสบเรื้อรัง
มีโอมีโอกาสที่อักเสบเรื้อรังอืมค่ะ
เออ แล้วก็ อีกอันหนึ่งคือไขมันพอกตับที่พูดกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นสาเหตุ
ที่ทำให้ตับอักเสบเรื้อรังเหมือนกันอืม
ใช่ หรือที่เราเรียกว่าไขมันเกาะตับเนี่ยนะ
อืมค่ะ
เอ่อซึ่งเราจะคุยกันรายละเอียดต่อไปนะ
ค่ะ
สาเหตุอันที่สี่ก็คือพิษจากยา นะหรือสารเอ่อสารพิษต่างๆ
ยา อะไร
ที่ทำลายตับ
อื
เอ่อ
มก็คือมันก็สะสมมาถูกไหมคะ
เมื่อสารพิษที่เข้าไปที่ตับตับก็เกิดการอักเสบ
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่ไหม ก็เกิดมีไขมันพอกตับไปด้วย
อืม
นะ แล้วก็จากโรคบางอย่างซึ่งรายละเอียดมันมากไปเป็นทางวิชาการมากไป
อืมแล้วอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะพบอะไรบ้างถ้าเกิดว่ามีไขมันพอกตับเนี่ย
ในระยะแรกเนี่ยจะไม่ค่อยมีอาการอะไรนะส่วนใหญ่จะตรวจพบโดยบังเอิญ จากการที่คนไข้เนี่ยไปตรวจสุขภาพประจำปีหรือไปตรวจด้วยโรคอื่นเช่นเบาหวานความดันอะไรละแล้วหมอก็เจาะเลือดตรวจ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วไปตรวจเนี่ยก็เจอว่า มีเอนไซม์ในตับมันสูงขึ้นก็เอาไปตรวจอัลตราซาวด์อะไรเงี้ยอ้าวพบว่า นะ มีผิดปกติแล้วอันนี้เป็นการพบโดยบังเอิญ
อืม ที่ที่ไปตรวจสุขภาพแล้วก็เจอใช่ไหมคะ
ใช่ ส่วนมากไม่มีอาการอ่ะ
คนคนไข้ก็ไม่รู้สึกตัวก็เหมือนปกติทั่วไป
ใช่
อ่า
แล้วต่อเมื่อมีเป็นตับแข็งเมื่อไหร่อาการต่างๆก็ช่วยค่อยๆปรากฏชัดขึ้น
อื
นะเช่นอาจจะมีอาการ
ม
อ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนท้องอืดอะไรจุกแน่นเนี่ยนะ น้ำหนักลด หรือบางทีก็ถ้าตับมันโตก็เจ็บในบริเวณชายโครงด้านขวาเนี่ย
อืมอันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นในคนที่เริ่มเป็นตับแข็งแล้วเนาะก็ถึงจะมีอาการแบบนี้
ใช่ ถึงจะมีอาการ
ค่ะ แล้วเวลาที่คุณหมอเขาตรวจเอ่อคนไข้ที่มาตรวจสุขภาพเนี่ยเวลาที่เขาพบโดยบังเอิญว่าเป็นไขมันพอกตับหรือเป็นพวกตับอักเสบเนี่ยเยอะไหมคะจำนวนคน
เออพ่อเคยเห็นรายงานอันหนึ่งนะ เขารายงานการตรวจอัลตราซาวด์ในคนไข้ที่อายุเกิน สามสิบปีไม่ใช่คนไข้เป็นคนธรรมดาเนี่ยนะ
ที่มาตรวจร่างกายเนาะ
ที่ไปตรวจร่างกายอ่ะ
อืม
แล้วก็ที่ไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลยนะ
ค่ะ
พบว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่พบไขมันที่ที่ตับ
ก็ปกติดี
ปกติดีครึ่งหนึ่งอ่ะประมาณ
อืม ค่ะ
นะ พบไขมันเล็กน้อยเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะพบไขมันปานกลางนี่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พบไขมันพอกตับเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็พบตับแข็ง ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เยอะไหม
ก็เยอะนะแต่อันนี้ขนาดคนอายุสามสิบเนาะ
นี่ คนสามสิบขึ้นไปแต่ว่าเขาไม่ได้มีอาการอะไรนะไปตรวจเฉยๆเนี่ย
อ่า อ่า
หรืออาจจะมีโดยที่ไม่ได้ตัวเองไม่ได้ ไม่ไม่ได้สังเกตเป็นพิเศษเลย
อืม อืมแล้วถ้าเกิดว่าไปพบว่าเป็นไขมันพอกตับหรือตับอักเสบอะไรก็แล้วแต่ที่เราคุยกันเนี่ยแล้วคุณหมอเขาเขาวินิจฉัยยังไงได้บ้างอะคะ
การวินิจฉัยไขมัน พอกตับเนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญนะง่าย นะ เราจะวินิจฉัยยังไงอันแรกก็คือการตรวจเลือด
ค่ะ
การตรวจเลือดเนี่ย ค่าเอนไซม์ของตับที่เราเรียกว่า เอ เอส ที หรือ เอ แอล ที เนี่ยนะ เนี่ยมันจะสูงขึ้นเพราะจากการที่ตับเนี่ยถูกทำลายมีการอักเสบมันก็จะสูงขึ้น
อืม ค่ะ
นะแต่บางรายก็ไม่สูงนะ แล้วก็มีความผิดปกติของการแข็งตัวของของเลือดอันนี้ที่เราตรวจได้นะ
ค่ะ
แล้วก็มีค่าของบิลิรูบินเนี่ย บิลิรูบินก็คือ น้ำดีในเลือดมัน สูงขึ้นเพราะตับมันมันอักเสบใช่ไหมมีไขมันเกาะ
อืม
แล้วก็อาจจะมีไข่ขาวสูงขึ้นนะ
ในเลือด
อันนี้ในเลือด
อืมค่ะ
อัน อันที่ตรวจพบนะ
ค่ะ
อันที่สองคือการทำอัลตราซาวด์อันนี้เราจะบอกได้เลย
อืม
นะการทำอัลตราซาวด์เนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยอัลตราซาวด์บอกไม่ได้ นะเราต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วนี้จะเห็นได้ชัดกว่า
อืม
นะถ้าเป็นมากๆก็อัลตราซาวด์ก็บอกได้ชัดเลย นะอีกวิธีหนึ่งก็คือการ เจาะ ตับ เอาเข็มเนี่ยไปเจาะเอาเนื้อตับไปตรวจ อันนี้เราจะเห็นชัดไปตรวจทางพยาธิวิทยาเนี่ยเขาเรียกว่า needle biopsy
อืม
ครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เขาไม่ทำกันแล้วมันเจ็บแล้วมันเลือดออกคนไข้ต้องนอนโรงพยาบาลนะบางคนเจาะไปเลือดออกทั้งตอนกลางคืนเนี่ย
อืม อืม
ช็อกไปเลยก็มี
อ๋ออันตราย
เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำแล้ว
อ๋อค่ะ
เพราะมี มีวิธีอื่นที่ตรวจได้ดีกว่า วิธี อีกอันหนึ่งที่ตรวจได้ดีมากก็คือการวัดปริมาณของพังผืดที่เกิดขึ้นในตับ พังผืดก็คือไอเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fibrosis ใช่ไหมคือเวลาตับเนี่ยมีการอักเสบ ก็จะมีไอ้พังผืดที่เข้ามา เขาจะดูว่าพัง พังผืดมากน้อยแค่ไหนคือเป็นการวัดระดับของการ
อืม
แข็งตัวของตับ ถ้ามีพังผืดมากตับมันก็เป็นไงแข็งใช่ไหม
แข็ง
ไม่ยืดหยุ่นไม่
อืม
อ่า
พังผืดนี่ก็คือร่างกายเราอะสร้างขึ้นมาถูกไหมคะ
สร้างขึ้นมาพร้อมกับเขาไขมันด้วย
อ่า
อ่า สร้างขึ้นมา
ใครมีมากก็อันตรายละ
เอ่อมันจะแข็งเวลาวัดว่าก็จะแข็งไม่ยืดหยุ่น
อ่า ค่ะ
ก็จะสามารถบอกได้คนไหนเป็นเอ่อ เอ่อ ตับเอ่อมีไขมันเกาะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาจะใช้วิธีนี้กันมากใช่ไหม
โอ้มากเลย
อ่าค่ะ
เขาเรียกว่า FibroScan นะ
อ่า
FibroScan
ค่ะ
มันจะวัดออกมาเป็นตัวเลข ไขมันเนี่ยในตับเนี่ยถ้ามีมากแค่ไหนที่เขาจะเรียกว่าไขมันเกาะตับ
เออ
เออ ถือว่าปกติตับมีไขมันนี่ไม่ควรเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
อื
ในตับของเราเนี่ยต้องมีประมาณ
ม
ห้าเปอร์เซ็นต์ของเนื้อตับทั้งหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเราถือว่าเป็นโรคแล้ว
เป็นโรคเป็นเป็นไขมันพอกตับหรือจะตับอักเสบอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะอ่า
ใช่
แล้วปัจจัยเสี่ยงมีอะไรบ้างคะพ่อปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิด
ปัจจัยเสี่ยงนะอันแรกก็คือคนที่อ้วนลงพุงเนี่ย
ค่ะ
นะ พวกนี้ดัชนีมวลกายก็ต้องเกินเท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบห้า
ที่ยี่สิบห้าอ่า
เอวผู้หญิงก็ สามสิบสองผู้ชายก็สามสิบหกเซนนะประมาณนั้นนะ
ค่ะ
ถ้าคนที่อ้วนลงพุงเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนจะมีไขมัน
อืม
พอกตับแน่นอน
ค่ะ
ทำไมคนอ้วนถึงเป็นไขมันพอกตับก็ไขมันมันไม่มีที่จะอยู่แล้วมันไปพอกอยู่ที่พุงแล้ว
ก็ไปพอกต่อที่ตับ
แสดงว่าอะไรแสดงว่าตับมันเต็มแล้ว
อ่าอ่า
แย่นะ แล้วพวกที่เป็นโรคเบาหวาน มีระดับไขมันในเลือดสูงมีน้ำตาลส่วนเกินในร่างกายเนี่ยมาก นะตับต้องเอาไปเปลี่ยนเป็น เป็นเป็นไขมัน นะ ก็ไปเก็บไว้ที่ที่ที่ตับ
ค่ะ
เป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์นะ
อืม ก็ไปฟอกตับ
แล้วก็ ไปเก็บไว้ตามส่วนอื่นๆของร่างกายด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้เกิดไขมันพอกตับนะ คนที่มีไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงน่ะสูงเกินกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเนี่ย
ค่ะ
เอ่อหรือมีไขมันที่เป็นคอเลสเตอรอลก็เหมือนกันสูงนะ
อันนี้ก็เพราะว่ากินมันกินหวานอะไรใช่ไหม่อ๋อค่ะ
หรือ ใช กินมันกินมันมากเกินไป
ค่ะ
พวกนี้ก็ทำให้เกิดไขมันพอกตับได้พวกที่เป็นความดันโลหิตสูงก็เป็นได้
อืมค่ะ
คนที่ดื่มสุรามากอันนี้ก็บอกแล้วนะเซลล์ตับถูกทำลายมีไขมันเข้ามาแทน
อืม
การใช้ยาบางอย่างอันนี้ก็พูดไปแล้วนะที่อันตรายยาที่อันตรายเช่นพวกยาสเตียรอยด์ นะเจ้าเก่า
ค่ะ อืม
นะยาหัวใจ
อืม
บางตัว ที่เราใช้เช่น amiodarone นะ
ค่ะ
amiodarone พวกยามะเร็ง รักษามะเร็งเต้านมอะทามอกซิเฟนเคยได้ยินใช่ไหม
โอ้ได้ยินบ่อยๆเลย
ยากันชักพวก valproate นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยาพวกรักษา รูมาตอยด์เช่นเมโทเทรกเซตเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือพาราเซตามอล
อืม ที่ใช้กันประจำเนี่ยนะอืม
ใช่พ่อเคยตรวจคนไข้หลายคนที่พบว่าเอนไซม์ของตับเนี่ยมันสูง
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าคนไข้คนนี้ทานยาพาราได้เป็นประจำทุกวันวัน
ต่อเนื่องกันนานๆเนี่ยนะ
วันหนึ่งหลายๆเม็ด
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็โรคบางอย่างก็ทำให้เกิดไขมันพอกตับได้เช่นพวกไวรัสตับอักเสบ บี ซี
อืม
ซึ่งเราอาจจะต้องพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วก็พวกคนที่เป็นโรคไฮโปไทรอยด์
อืม
ไฮโปไทรอยด์หมายความว่ามีต่อมไทรอยด์ทำงานบกพร่อง
ผิดปกติอืม ค่ะ
ไขมันพอกตับเนี่ยเป็นโรคที่ ถ่ายรอดถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะ
ก็ต้องอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันใช่ไหม
แล้วก็อยู่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
อ๋อค่ะ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นแล้วไม่รักษา
เอ่อเมื่อเมื่อเป็นไขมันพอกตับนะแล้วปล่อยทิ้งไว้
เนี่ย
ไม่รักษานะ
ค่ะ
ตับมันก็ จะแข็งนะแล้วก็เริ่มมีอาการเกิดขึ้น เช่นอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนจุกแน่น อะไรน้ำหนักลดเนี่ยที่พูดไปแล้วทั้งหมดอะนะ
ค่ะ
หรือมีอาการเจ็บบริเวณใต้ชายโครงขวา นะถ้าเปลือกตับแข็ง มากเมื่อไหร่นะหลอดเลือดดำใหญ่ที่อยู่ในช่องท้องเนี่ย นะ ที่มันจะต้องเอาเลือดผ่านไปยังตับเนี่ยผ่านไปไม่ได้เพราะตับมันแข็งใช่ไหม
อืม
ก็ทำให้เกิดความดันในหลอดเลือดที่ ท้องเนี่ยแต่เลือดดำใหญ่นะมันเพิ่มขึ้นความดันเพิ่มขึ้น
อืม อืม
จะก็ทำให้เลือดไหลจากขามาหามาท้องไม่ได้
อืม
ก็ทำให้เกิดขาบวมท้องบวม เนื่องจากว่ามีน้ำในท้องที่เราเรียกว่าท้องมารอ่ะเคยได้ยินไหม
อืม เคยได้ยินโบราณเขาชอบพูดอืม
ม้ามจะเออ ม้ามจะโต
อืม
แล้วก็มีหลอดเลือดโป่งพองที่กระเพาะอาหารนะหรือที่หลอดอาหารเนี่ย เพราะเลือดมันไหลเข้าไม่ได้มันไปอุดตันมันก็ทำให้
อืม
ที่กระเพาะอาหารหลอดอาหารในโป่งพอง แล้วก็เคยมีแตกบ่อยๆ
อืม
แตกออกมาโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ช่วยไม่ทันเสียชีวิตไปเยอะ
อืม
อันตรายนะถ้าเราช่วยไม่ทัน
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเอ่อการที่มีไอ้หลอดเลือดอุดตัน แล้วก็อีกอันหนึ่งคือการมีดีซ่านทำให้ตัวเหลืองตาเหลืองเนี่ย นะแล้วปัสสาวะก็เป็นสีเข้มเพราะอะไรเพราะตับไม่สามารถที่จะ กำจัดน้ำดีให้ออกมาได้
อืมแล้วก็สังเกตง่ายๆนะถ้าเกิดคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคตับเนี่ยนะ
ตัวเหลือง
ก็จะมีตัวเหลืองนะคะตัวเหลืองตาเหลืองอย่างนี้เนาะแล้วก็
ใช่ ใช่
แล้วก็ตัวบวมที่เมื่อกี้พ่อบอกเนาะท้องมานตัวบวมอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นจุดสังเกต
อีกอันหนึ่งคือ
อืม
ถ้าเผื่อเวลา ตับมันเสียเนี่ยนะ ไม่สามารถจะขับถ่ายของเสียหรือพิษอะไรต่างๆออกได้ ก็จะทำให้มีสารพิษที่คั่งอยู่ในร่างกายก็จะมีผลกระทบไปถึงสมอง
อืม
ทำให้เกิดมีอาการทางระบบประสาทได้
อืม
นะ
เช่นอะไรบ้างคะอะไรอาการ
เช่น มีอาการที่มึนงงความจำเสื่อม นะสับสน นะ
อืมพวกเพ้ออะไรอย่างนี้นะบางทีก็มีได้ใช่ไหม
เออแล้วก็เป็นถ้าเป็นมากเนี่ยอาจจะโคม่าได้เลยนะ
อืมค่ะ
นะ นอกจากนั้นที่เราเห็นในกรณีที่เป็นตับแข็งมากๆเนี่ยคือ เลือดมันจะแข็งตัวช้าลง นะทำให้เลือดออกง่าย มักจะมีจ้ำเลือดอยู่ ตามตัว
ก็คือมันมีให้เห็นเป็นจ้ำๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
จ้ำๆเพราะเลือดมันแข็ง มันออกง่ายมันไม่แข็งตัวไง
อืมค่ะ
โดยคนโดยเฉพาะยิ่งคนสูงอายุเนี่ย
ค่ะ
เดินชนนู่นชนนี่เป็นจ้ำเลือดเต็มไปหมด
อืม
นะแล้วก็ติดเชื้อได้ง่าย
ค่ะ
เนื่องจากว่าภูมิคุ้มกันเนี่ย ต่ำลงมันบกพร่องนะ
ต่ำเพราะว่าต่ำเพราะว่าตับทำงานบกพร่องอย่างนั้นใช่ไหมอ่า
ใช่เกิดเพราะว่าเพราะว่าทุพโภชนาการนะคือ ขาดอาหาร นะเนื่องจากว่าการดูดซึมอาหารเนี่ยได้น้อยลงน้ำหนักตัวก็จะลดลง
อืม ค่ะ
ทางกระดูกก็อาจจะมี กระดูกบาง แล้วก็กระดูกก็หักได้ง่าย
อันนี้ก็เกิดจากตับได้เหมือนกันเนาะอืม
ถ้า การทำงานของตับเนี่ยล้มเหลวตับไม่ทำงานนะ ที่เราเรียกว่าตับวายก็พวกนี้ก็จะมีอันตรายถึงชีวิตได้ นะ
อืม
แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งของตับได้ถ้าตับแข็งอยู่นานๆนะแต่ก็นานกว่าจะเกิดมะเร็งได้เป็นตับแข็งอย่างน้อยก็สิบปีอ่ะ ถึงจะเกิดมะเร็ง
อืม ก็นานนะสิบปีอืม
แต่ถ้าเป็นมากๆแล้วโอกาสเกิดคนที่เป็นตับแข็งเนี่ยโอกาสเกิดมะเร็งได้ ประมาณหนึ่งในสามนะ
ค่ะ
เออ มะเร็งในตับเนี่ยเกิดจากไวรัสตับอักบีตับอักเสบบีเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สูงนะ
สูงมาก
มะเร็งนะเฉพาะมะเร็ง
ค่ะ
ตับอักเสบซีเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากไขมันเกาะตับเนี่ย ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมงั้นแสดงว่าจริงๆไอ้ตัวร้ายก็คือตัวไอ้ไวรัสตับอักเสบเนาะ
ใช่
นะคะ ที่จะทำให้เกิดมะเร็งได้ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราย้อนกลับมาคุยเรื่องของไขมันพอกตับเนี่ย เราถ้าเกิดว่าเราจะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นเนี่ย เราทำยังไงได้บ้าง
เอ่ออันแรกก็คือต้องลดน้ำหนักตัวของเราอย่าให้อ้วน เกินเกณฑ์มาตรฐานที่พูดแล้วนะ
อืม
ถ้าเราลดได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเดิมเนี่ย มันจะดีขึ้น
ค่ะ
ถ้าลดโดยวิธี ไอ เอฟ รู้จักใช่ไหม
อืมที่พ่อพูดไปแล้วตอนหนึ่งอ่า
เอ่ออดอาหารเนี่ยจะลดได้มากเลย นะเพราะร่างกายก็จะต้องรีบเอาไขมันในร่างกายเอามาใช้
อืม ออกไปอืม
เลยตับก็ออกไปก่อน
อืม
นะเพราะฉะนั้นไขมันในตับก็จะลดลง ออกกำลังกายธรรมดาเนี่ย เพราะว่าไม่เพียงพอแล้วนะ
เช่น
ต้องออกเช่นแต่เราเคยแนะนำว่าออกวันละห้าสัปวันวันละสามสิบนาทีอะไรเงี้ยนะ
เราได้สามสิบนาทีสัปดาห์ละห้าวันอ่า
เอ่อถ้าเราจะเอาตับเอาไขมันในตับออกเนี่ยเพราะว่าต้อง
มากกว่านั้นเหรอ
ชั่วโมง
อืมอืม
นะ จะมาตับจะได้เอาไกลโคเจนเอาน้ำ เอาน้ำตาลนะ นะที่ตับเอามาใช้ได้ อาหาร อันนี้เป็นอันสำคัญมากในการ
ค่ะ
ป้องกันรักษาโรคของ
อืม
ไขมันพอกตับเนี่ยคือเราจะต้อง
ค่ะ
เอ่อไม่ทานหวาน
ค่ะ
ลดแป้งและข้าวลงนะเพราะพวกนี้จะเปลี่ยนเป็น ไตรกลีเซอไรด์แล้วไปเกาะตับ นะ ไม่ทานไขมันให้ต่ำเลือกไขมันที่อิ่มตัวที่ไม่อิ่มตัวนะแล้วก็ไม่ใช้ไขมันทราน นะ ไขมันคอเลสเตอรอลก็ไปเกาะได้ได้นะไปเกาะตับได้
อ๋อคือถ้าเกิดกินพวกไขมันที่เป็นไขมันจากสัตว์เนี่ยมันก็จะไปเกาะที่ตับได้เหมือนกัน
แต่ตัวที่ไปเกาะมากสุดคือจากน้ำตาลเป็นไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ไปเกาะ
จากน้ำตาล น้ำตาลหรือแป้งเนาะค่ะ
เอ่อ แล้วเป็น น้ำตาลเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ไปเกาะ
อ่า ค่ะ
แล้วแต่ถ้าไปกินคอเลสเตอรอลก็ไปเกาะเหมือนกันแต่ไม่มากเท่ากับไตรกลีเซอไรด์
อืม
อยากให้เลือกเนื้อทานเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพไม่ติดมันและเนื้อสัตว์เนี่ยทานได้เพิ่มมากขึ้น
เขาพูด
เพราะเราไปลดคาร์โบไฮเดรตเราไปลดไขมันเนี่ยเราก็ต้องทานเนื้อสัตว์ให้มากขึ้น
อืม อืม เนื้อสัตว์มีคุณภาพก็อย่างที่พ่อเคยพูดไปแล้วนะคะเนื้อปลาเนื้อไก่เนื้อขาวทั้งหลายนะคะค่ะ
ใช่ เออ เออแล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยเป็นส่วนที่ช่วยสร้างเสริมตับ ในส่วนที่มันถูก ทำลายเสียหายนะ
อืมก็คือว่าโปรตีนโปรตีนเนี่ยสำคัญแต่ก็เลือกโปรตีนที่มีคุณภาพ
เออ
อืม
แล้วก็ทานผักมากๆ
ค่ะ
เพื่อได้รับแร่ธาตุและวิตามินนะ
อืม
ทานผลไม้ที่ไม่มีรสหวาน นะ แล้วอีกประการหนึ่งในการที่จะป้องกันคือต้องรักษาโรคประจำตัวที่เรามีอยู่ เช่นเบาหวานถ้าตับใดมันมีเบาหวานอยู่มันก็ยาก นะ
ป้องกันยากอืม
เพราะน้ำตาลมันสูง
ค่ะ
ลดไขมันให้ได้ นะ
อืม
ลดความดันโลหิตให้ได้
อืมงั้นงั้นงั้นแสดงว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นไขมันพอกตับตามมาเลยใช่ไหมอืมค่ะ
แล้ว แน่นอนแน่นอน ใช่ เออ แล้วก็ไม่ทานยาที่เป็นอันตรายต่อตับที่พูดไว้ทั้งหมดนะ
อืม
งดเหล้างดบุหรี่
ค่ะ
นะแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอคนที่ไม่มีอาการอะไรและอายุมากขึ้นเนี่ย
อืม
เกินสี่สิบไปแล้วนี่ก็ควรจะเช็คไว้บ้าง
อืม
โดยเฉพาะคนที่ เอ่อ เป็นเอ่อ พวกที่ทานเหล้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมเอ่อติดติดเหล้าเนาะคนที่กินเหล้าเป็นประจำใช่ไหมคะอืม
เออ แล้ว สิ่งที่เลือดที่เราจะต้องตรวจควรจะตรวจเลือดตรวจอะไรบ้าง
อ่าใช่
เออเบาหวานเนี่ยเราต้องตรวจแล้ว
ค่ะ
เอ่อตรวจดูน้ำตาลในเลือด fasting blood sugar นะ
ค่ะ
แล้วก็ตับเนี่ยก็ต้องตรวจเอนไซม์ของตับไตก็ต้องตรวจด้วยเพราะบางทีไตมันจะเสีย
อืม ค่ะ
นะพวก บี เอ็น creatinine
อืม
จี เอฟ อาร์ เนี่ยนะ
อืม
ไขมันในเลือดเนี่ยตรวจทั้งสี่ตัวเลยคอเลสเตอรอล เอช ดี แอล แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์นะ แล้วก็อัลตราซาวด์เนี่ยปีหนึ่งก็ควรจะตรวจสักครั้งหนึ่ง
อืมเพราะว่าพวกนี้มันเกี่ยวพันกันหมด ทีนี้ถามนิดนึงค่ะว่า อันนี้คือวิธีการป้องกันไม่ให้เกิด แต่สำหรับคนที่สมมติว่าอย่างที่ตอนเริ่มต้นที่ก็บอกว่าเขาไปตรวจเลือดแล้ว แล้วเขาตรวจว่าเขาเป็น เขาก็ต้องปฏิบัติตัวแบบนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ก็คืออาจจะต้องยิ่งมากกว่าด้วย เช่น อาจจะต้องเอ่อควบคุมเนื้ออาหารให้มากขึ้น
ต้องเข้มงวด
ออกกำลังกายให้มากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ซึ่งอันเนี้ยมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้แล้วเนี่ย พวกไขมันต่างๆที่มันไปพอกตับอยู่ หรือมันไปแทรกอยู่ในตับที่พ่อบอกเนี่ย มันสามารถที่จะลดปริมาณลงได้ใช่ไหม
ในขณะที่เราอดอาหารหรือเราลดอาหารพวกแป้งพวกไขมันนี่เห็นไหม
ค่ะ
ก็ร่างกายก็จะเอาไขมันจากร่างกายมาใช้
อืม
ก็คือเอาจากของตับออกมาใช้ด้วย
อืม
เมื่อไขมันในตับมันลดลง
ค่ะ
ตับมันก็หยุดที่จะ มีการเอ่อทำให้ ไขไอเขาเรียกอะไรที่พังผืดมาเกาะ
อ่า อืม
มันลดลงก็มันจะดีขึ้นแต่ว่าถามว่าจะหายขาดหมดเกลี้ยงไหมคงจะยาก
อืม อืม
นะมันอาจจะลดลงไปได้ในบางส่วน
อืม
แต่สิ่งที่เราต้องการคือไม่ให้เกิดมากขึ้นเพราะมีโอกาสเสี่ยงต่อการที่จะเกิดตับแข็งหรือเป็นมะเร็งของตับได้
อืม แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่เจออย่างนี้แล้วเนี่ย คุณหมอมีวิธีการรักษายังไง นอกจากว่าเปลี่ยนพฤติกรรมปฏิบัติตัวให้ดีขึ้นแล้วเนี่ย
หลักก็คือเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการที่ ที่พูดมาแล้วเนี่ยทั้งหมดนะ
อ่า ค่ะ
ที่เขาใช้อันหนึ่งเนี่ยถ้าพูดถึงยาเนี่ยแหม เราไม่ต้องพูดถึง
อืม
แต่ถ้าบุคคลที่เป็น ตับ อักเสบจากเชื้อไวรัสเนี่ยเราจะพูดกันทีหลังเนี่ยจะมียาที่ใช้
อืม
แต่ที่มีการแนะนำในการที่จะลด ไขมันพอกพอกตับกับพวกตับแข็งเนี่ยก็คือใช้วิตามินอีนะ
อืม
วิตามินอี
คือเน้นให้ทานวิตามินอี
เอ่อส่วนมากเขาจะใช้กันประมาณสักแปดร้อย international unit ต่อวันนะ
ค่ะ
กินประมาณสักไม่เกินสองเดือนอ่ะ
อื
นะ
มค่ะ
อันนี้มันเป็นพวกสารต้านอนุมูลอิสระ
อืม
นะถ้า ถ้าเป็นตับแข็งเนี่ย มากๆอ่ะแล้วก็อาจจะต้อง เปลี่ยนตับ
คือปลูกถ่ายใช่ไหมหรือใช่ไหมคะ
ถูกใช่
อันนี้คือในกรณีที่เป็นมากแล้วมันไม่สามารถที่จะ recover มาให้ดีขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ เออ
แล้วมีพืชสมุนไพรตัวไหนที่ช่วยรักษาโรคนี้ได้บ้างไหมคะ
ใช่คนไทยชอบใช้สมุนไพรนะ
อ่า
เออเรายังไม่มีข้อมูลเพียงพอที่จะที่เราจะเชื่อถือได้ว่ามีสมุนไพรอะไรเนี่ยที่เอามาป้องกันหรือรักษา โรคไขมันพอกตับหรือตับแข็งได้นะ แต่พอเชื่อถือได้ว่ามีพวก เอ่อขิง
ขิง
งาดำ
งาดำกระเจี๊ยบอืมค่ะ
กระเจี๊ยบเขียว กระเทียม เห็ด นะ ฟ้าทะลายโจรนี่ก็ ก็ก็ช่วยได้ ในพวกนี้จะมี พวกเอ่อเขาเรียกกลูตาไทโอนนะ ซึ่งไปจับกับสารพิษของร่างกายเนี่ย แล้วก็เอา
สารพิษในตับใช่ไหมอ่า
มา ก็ขับออกไป
อ๋อค่ะ
นะ
อืม
พวกกะหล่ำปลีพวกกะหล่ำดอกพวกบรอกโคลีอะไรเนี่ย นะอะโวคาโด
อ๋อก็ก็ก็ดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น
อ่า
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังท่านไหนที่อาจจะมีดูแลผู้ผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นตับ แข็งหรือไขมันพอกตับก็ลองไปหาสมุนไพรเหล่านี้มาทานดูนะคะ นะคะ ก็อาจจะช่วยได้ใช่ไหม
แต่แต่ว่าให้ระวังไว้นิดนึงนะบางทีสมุนไพรบางอย่างเนี่ยที่ พ่อได้ข่าวมาอย่างเช่นเอาอะไรอะฟ้าทะลายโจรไปผสมกับตัวอื่นๆแล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้กินแต่ฟ้าทะลายโจรกินอย่างอื่นเข้าไปด้วย
เดี๋ยวจะกินสเตียรอยด์เข้าไปได้อ่า อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ระวังเลือกให้ดีก็แล้วกัน
อ่า เอาละค่ะ วันนี้ก็เวลาหมดลงอีกแล้วนะคะ แต่ทีนี้มันมีเรื่องน่าสนใจที่เมื่อกี้เราคุยถึงกันไปนิดนึงนะพ่อก็คือโรคตับที่เกิดจากไวรัสตับอักเสบ B หรือ C ใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้เราพบมากในเมืองไทย
อ่า อ่า
ก็ก็ดีแล้วคราวหน้าเราเอามาคุยกันเรื่องนี้
เนาะ นะคะก็เชื่อว่าโรคนี้เนี่ยเป็นกันเยอะเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เราบอกว่าอันตรายพอสมควรที่อาจจะทำให้เกิดมะเร็งตับได้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะสำหรับวันนี้ก่อนคุณพ่อต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ